มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน หนึ่งราศีปีนี้รอดแล้ว จะได้รับทรัพย์ก้อนโตครับ เรียกได้ว่าเข้าสู่ปีมังกรธาตุไม้อย่างเป็นทางการแล้วครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของระบบการเงิน และเศรษฐกิจโลกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ ดวงดาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลให้หลายราศีมีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาไปในทางที่ดีขึ้นครับ ทั้งนี้หมอช้างทศพรศรีตุลาได้เผยคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งทางรอดของหนึ่งราศีนี้ครับ ราศีกันช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งทางรอดของชาวราศีกันหลายปัญหาที่สะสมมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมา จะได้พบกับทางออกที่ดีขึ้นครับ หน้าที่การงานจะได้ปรับเปลี่ยนดีขึ้น ส่วนดวงการเงินปีนี้มีดวงเฮง มีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่ มีช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆ มีเงินใช้จ่ายมากขึ้น และยังสามารถจัดการภาระหนี้สินได้ทันกำหนดเวลาครับ แต่รายจ่ายที่โดดเด่นคือ รายจ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง ตามดวงชะตาแล้วจะมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาให้ช่วยเหลือกันตลอดทั้งปีครับ คงต้องหาทางหนีทีไล่ให้ดี รายจ่ายในบางกรณีก็อาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ